ที่อาศัยเกิดของฆานวิญญาณสองดวง นะครับอันนี้ กลิ่นเนี่ย มันก็เป็นที่โคจรของฆานวิญญาณกลิ่นเนี่ยเป็นอารมณ์ของฆานวิญญาณฆานวิญญาณสองดวงรู้อารมณ์เดียวคือกลิ่นนี้เท่านั้นเอง นะครับฆานวิญญาณนี้รู้กลิ่นอย่างเดียวไม่สามารถรู้จักรูปเสียงเป็นต้น นะครับ แล้วก็กลิ่นนี้ก็เกิดแต่สมุฏฐานทั้งสี่ นะครับเช่นกลิ่นรากไม้กลิ่นแก่นไม้อย่างนี้เป็นต้นต้องรู้ว่านั่นเกิดแต่อุตุเป็นสมุฏฐานเป็นต้น เช่นกลิ่นของบุคคลทั้งหลายที่นั่งอยู่อย่างนี้ครับเกิดแต่สมุฏฐานทั้งสี่ นะครับมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมี ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเกิดแต่กรรมก็มีจิตก็มีอุตุอาหารก็มีต้องรู้ครับต้องรู้ทั้งหมด ไม่มีอะไรสงสัยก็มาอีกคู่หนึ่งคือชิวหากับรส ก็เป็นรูปอีกสองรูปที่คู่กัน นะครับ ชิวหา นะครับมีลักษณะเป็นต้นสี่ประการ หนึ่งมีความใสแห่งมหาภูตรูปที่กระทบรสได้เป็นลักษณะ สองมีการชักมาซึ่งรสเป็นกิจ สามมีความเป็นที่อาศัยเกิดแห่งชิวหาวิญญาณเป็นผล สี่มีมหาภูตรูปสี่อันเกิดแต่กรรมเป็นเหตุใกล้ นะครับชิวหาคือลิ้น ที่เราใช้ ภาษาเข้าใจนะครับก็คือลิ้น นะครับ ลิ้นนี้ไม่ใช่ไอ้ เส้นลิ้นที่อยู่ในปากเนี่ยนะ ไอ้ชิวหาภาษาทรูปเนี่ยมันซึมซาบอยู่ในลิ้น ซึมซาบอยู่ในลิ้นเหมือนใยบัว นะซึมซาบอยู่ในลิ้นเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายให้รู้จักลิ้นไม่ใช่ไปรู้จักไอ้ลิ้นทั้งเส้นไม่ใช่ นะครับต้องรู้ลักษณะของลิ้น ลักษณะของลิ้นก็คือความใสแห่งมหาภูตรูปที่ซึมซาบ อยู่ในเส้นลิ้นนั่น เพราะฉะนั้นเห็นไม่ได้แต่กระทบได้ ท่านทั้งหลายถ้าเห็นก็เห็นแต่ลิ้น ไอ้ชิวหาภาษาทางรูปน่ะเห็นไม่ได้เพราะมันอยู่ในลิ้น มาถึงลิ้นนี่คงจะชัดเจนแล้วนะเห็นไม่ได้แต่กระทบได้ท่านทั้งหลายถ้าเอารสอย่างใดอย่างหนึ่งมาวางบนลิ้น นะครับแล้วต้องมีน้ำด้วยนะถ้าแห้งๆรสไม่ปรากฏ นะครับรสไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นไอ้เหตุเกิดของชิวหาวิญญาณก็ขอให้เปลี่ยนเป็นไอ้แสงสว่างนะเปลี่ยนเป็นน้ำนะครับ ชิวหาวิญญาณจะเกิดเนี่ยหนึ่งก็จะต้องมีชิวหาภาษารูปดี นะสองต้องมีรสารมณ์ มากระทบ นะสามต้องมีธาตุน้ำต้องมีน้ำลายนะถ้าไม่มีน้ำลายรสจะไม่ปรากฏเลย นะแล้วสี่ต้องมีมนสิการ นะมนสิการก็ได้แก่ปัญจทวารวัชนะจิต อันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลานี้รสอาจจะไม่ปรากฏแต่ว่าท่านทั้งหลายเวลารับประทานอาหารเนี่ย รสอร่อยหรือไม่อร่อยตามที่พระองค์ทรงแสดงว่ารสรากไม้รสแก่นไม้รสผลไม้ต่างๆรสอร่อยไม่อร่อย ก็แล้วแต่แหละครับไอ้ที่รู้รสน่ะชิวหาวิญญาณรู้รสอย่างเดียวไม่รู้ว่าเป็นรสอะไรด้วย ไม่รู้หรอกว่าเป็นรสผลไม้หรือรสแก่นไม้ เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเวลาจะรู้จักชิวหาประสาทก็คือว่าถ้ามีรสมากระทบแล้วท่านทั้งหลายรู้ว่านี่มีรสนั่นแหละครับ ถูก รสกระทบแล้ว ชิวหาประสาทถูกรสกระทบแล้วท่านทั้งหลายรู้สึกไหม ถ้ารู้สึกว่าชิวหาประสาทถูกรสกระทบอย่างนั้นนะครับคือรู้จัก ลิ้น นะครับหรือว่ารู้จักชิวหาประสาท เพราะฉะนั้นไอ้ปรมัตถธรรมนะตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าเป็นธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งท่านทั้งหลายก็ยอมรับ แต่ว่าเวลาจะรู้ก็รู้อยากจะรู้ง่ายๆของที่ละเอียดลึกซึ้งนี่มันจะรู้ง่ายๆไม่ได้ นะครับรู้ง่ายๆไม่ได้ ผมก็สามารถแสดงตามที่พุทธพจน์ทรงแสดงไว้ส่วนท่านทั้งหลายจะรู้ได้หรือไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของท่านที่จะต้องพยายาม จะรู้ แต่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็เป็นปัญญา ปัญญาอย่างนี้ชื่อว่าวิปัสสนา นะครับถ้าจะให้รู้จักลิ้นท่านทั้งหลายเคยได้ยินบ่อยให้รู้จักตาหูจมูกลิ้นกายให้รู้จักรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไอ้ลิ้นก็ต้องรู้ตรงที่ลักษณะไม่ใช่ไปรู้ไอ้เส้นลิ้นทั้งเส้นถ้ารู้ไอ้เส้นลิ้นทั้งเส้นตรงนั้นมี54รูป ไอ้ลิ้นทั้งเส้นนั้นน่ะมี54รูป เหมือนกันครับเป็นกายทัศกะกลาบ10ภาวะทัศกะกลาบ10แล้วก็ ภาวะแล้วก็ชิวหาทัศกะอีก10แล้วก็ อาหารชรูปจิตตชรูปอุตชรูปตรงนั้นอีกอย่างละ8 54รูปท่านทั้งหลายต้องพิจารณาที่ลักษณะและกิจเป็นต้นทุกรูป และจึงกำหนด ชิวหาภาษาธารูปเดียวว่าเป็น ชิวหาธาตุ นะครับอย่างนี้จึงชื่อว่ารู้จัก รูป หรือว่าการเจริญวิปัสสนา นะครับ ต่อไปอย่าลืมนะครับเวลารับประทานอาหารถ้ามีรสกระทบที่ลิ้นใส่ใจพยายามใส่ใจและจะบางทีจะเห็น ชิวหาภาษาทรูปถูกรสมันกระทบ ประการต่อไปมีการชักมาซึ่งรสเป็นกิจ นะครับมันก็ชักมาทั้งที่อยู่บนลิ้นน่ะก็ยังใช้คำว่าชักมาอยู่นั่นแหละ มีความเป็นที่อาศัยเกิดแห่งชิวหาวิญญาณเป็นผล ชิวหาวิญญาณจะเกิดตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าว่าชิวหาวิญญาณ ถ้าประสาทไม่ดีนะครับชิวหาประสาทไม่มีชิวหาวิญญาณจะเกิดไม่ได้จะไม่สามารถรู้รสได้ ท่านทั้งหลายเวลารับประทานอาหารรู้ว่านั่นรสอร่อยก็ดีรสไม่อร่อยก็ดีนั่นแหละแสดงถึงว่าชิวหาประสาทนั้นถูกกระทบแล้ว ถูกกระทบแล้ว นะครับ แล้ว ชิวหาวิญญาณนะครับท่านทั้งหลายถ้าสามารถรับประทานอาหารอร่อยนั่นก็เป็นกุศลวิบากถ้ารับอาหารไม่อร่อยนั่นก็เป็นอกุศลวิบากในอดีตที่ท่านทั้งหลายทำมานะครับแล้วมีมหาปุตรูปเสียนเกิดแต่กรรมเป็นเหตุใกล้นะครับชิวหาภาษารูปนี้ก็เกิดแต่กรรมเหมือนกัน เกิดแต่กรรมเหมือนกันบุคคลที่เจริญวิปัสสนาต้องรู้อย่างนี้ นะครับถ้าจะรู้จักลิ้นต้องรู้ที่ลักษณะของมันอย่างนี้ไม่ใช่ไปรู้ไอ้ลิ้นทั้งเส้น ถ้ารู้ไอ้ลิ้นทั้งเส้นว่าเป็นชิวหานั่นเป็นการปฏิบัติผิดแล้วนะและเป็นการกำหนดผิดถ้าเป็นการกำหนดผิดนั่นเป็นเจริญมิจฉามรรคแล้วมีโทษด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ศึกษาไปกำหนดให้รู้จักลิ้นไปรู้จักไอ้ลิ้นทั้งเส้นว่านั่นเป็นลิ้นแล้วก็เป็นการกำหนดผิดถ้ากำหนดผิดไปเจริญมิจฉามรรคแล้วก็มีโทษแล้ว ช่วงนี้ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ ด้วยนี้การศึกษายังเป็นประโยชน์นะครับยังเป็นประโยชน์
การวิปัสสนานี่รู้ ปรมัตถ์อย่างเดียวรู้บัญญัติด้วย
ครับพระคุณเจ้าถามถึงว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยรู้ปรมัตถ์อย่างเดียวหรือว่ารู้บัญญัติด้วย คือว่าช่วงที่วิปัสสนาญาณยังไม่เกิดนะครับก็ต้องรู้ทั้งหมดทั้งปรมัตถ์ด้วยทั้งบัญญัติด้วย นะครับปรมัตถ์ก็จะต้องรู้บัญญัติก็ต้องรู้นะครับแต่ยังไงต้องขอให้มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ อันนี้สำคัญ แล้วตอนที่วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นญาณต่างๆนับตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณปัจจยปริคหญาณตลอดจนถึงมรรคญาณผลญาณอันนั้นมีเฉพาะปรมัตถ์อย่างเดียวเป็นอารมณ์ นะครับวิปัสสนาญาณนะครับปัญญาที่รู้ นะครับ วิปัสสนาญาณขั้นต่างๆมีเฉพาะปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ช่วงที่วิปัสสนาญาณยังไม่เกิดเนี่ยก็จะต้อง พิจารณาใคร่ครวญไปทุกแง่ทุกมุมเพราะว่า ต้องรู้จัก วงกว้างออกไปนะครับเหตุเกิดก็ดีสมุฏฐานก็ดีที่ชาวโลกเขาสมมุติกันก็ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องรู้หมดนะครับ เช่นตามที่พระองค์ทรงแสดงว่า รสเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรสรากไม้รสแก่นไม้รสผลไม้อันนี้เป็นบัญญัติ ต้องรู้ครับอันนี้เป็นรสรากไม้อันนี้เป็นแก่นไม้ แต่ถ้าจะรู้ลักษณะของมันอีกทีก็คือว่าตรงที่มันกระทบลิ้น นะครับวิปัสสนาญาณไม่ใช่ไปรู้ไอ้รสรากไม้รสแก่นไม้ แต่รู้รสคือรู้ตรงที่มันกระทบลิ้น นะครับตรงนั้นเป็นปรามัตถ์ นะต้องรู้หมดนะครับ ทั้งบัญญัติ ทั้งปรามัตถ์ต้องรู้หมด แต่ให้รู้ ว่าบัญญัตินี้ไม่ใช่ปรามัตถ์เพราะฉะนั้นถ้าไปรู้รสต้องรู้ตรงที่มันกระทบลิ้นถ้าไปรู้รสรากไม้รสแก่นไม้ไปเข้าใจว่าเป็นปรมัตถ์มันจึงเป็นการเข้าใจผิด นั้นเมื่อเป็นเข้าใจผิดทิฏฐิมันถึงเกิดขึ้นเป็นต้น ยังไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ เรื่องของรสก็จะต้อง รู้อย่างนี้แหละครับ รสนี้มีการกระทบชิวหาประสาทเป็นลักษณะมีความเป็นอารมณ์แห่งชิวหาวิญญาณเป็นกิจนะครับชิวหาวิญญาณสองดวงนี้มีรสอย่างเดียวเป็นอารมณ์ มีความเป็นที่โคจรแห่งชิวหาวิญญาณนั่นแหละเป็นผล นะครับชิวหาวิญญาณสองดวงเวลามันจะโคจรไปมันจะเที่ยวไปก็เที่ยวไปที่รสนี่แหละ แล้วมีมหาภูตรูปสี่ที่เกิดแต่สมุฏฐานทั้งสี่นี้เป็นเหตุใกล้ นะนี่คือเรื่องของรสท่านทั้งหลายเวลาจะรู้จักรสอย่างนี้ชื่อว่ารู้จักรูป นะครับท่านทั้งหลายรู้จักรูปรู้อย่างนี้หรือเปล่าครับ รสนี้ก็เป็นรูปรูปหนึ่งนะครับเป็นสภาวะรูป ต่อไปอีกรูปหนึ่ง นะครับรู้จักกาย กายนี้ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจนะครับต้องรู้ที่ลักษณะอีกเหมือนกัน นะกายนี้มีลักษณะเป็นต้นสี่ประการคือหนึ่ง มีความสายแห่งมหาภูตรูปที่กระทบโผฏฐัพพะได้เป็นลักษณะ สองมีการชักมาซึ่งโผฏฐัพพะเป็นกิจ สามมีความเป็นที่ อาศัยแห่งกายวิญญาณเป็นผล สี่มีมหาภูตรูปสี่อันเกิดแต่กรรมเป็นเหตุใกล้ นะครับกายท่านทั้งหลายจะรู้จักกาย ต้องรู้ที่ตรงนี้แหละ นะครับไม่ใช่ไปรู้ไอ้รูปกายทั้งแท่งตั้งแต่ศีรษะ ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ปลายเท้าลงมาอย่างนี้ทั้งแท่ง ทั้งแท่งนั้นนะครับ มี ต้องแยกเป็นสามท่อนนะ ท่อนบนตั้งแต่คอลงมาถึงสะดือตั้งแต่สะดือลงไปแต่ละท่อนละท่อนเนี่ยมีรูปไม่เท่ากัน นะครับท่อนบนคอเนี่ยมีตั้ง80กว่ารูป นะครับตั้งแต่ ท่อนกลางเนี่ยก็มี50กว่ารูป เป็นต้นต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เวลาจะรู้จักกายนี้ต้องรู้ที่ลักษณะ ลักษณะของกายนะครับก็คือหนึ่งมีการกระทบโผฏฐัพพะได้เป็นลักษณะ นะครับกระทบโผฏฐัพพะ ได้ นะครับคือความใสแห่งมหาโพธิรูปที่กระทบโผฏฐัพพะได้เป็นลักษณะ เวลานี้ท่านทั้งหลายนั่งอยู่ นะครับนั่งอยู่เนี่ย มีความรู้สึกอะไรบ้างไหม อ่อนแข็ง เย็นร้อน มีไหม อ่อนแข็งเย็นร้อนมีอยู่ นะครับอ่อนแข็งเย็นร้อนมีอยู่ ถ้าไม่มีมนสิการไม่ปรากฏ นะครับเพราะว่ายังไงยังไงถ้าธรรมะสี่ประการกายวิญญาณเนี่ยถ้าไม่ครบกายวิญญาณจะไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นต้องมีมนสิการ นะครับแล้วขอเปลี่ยนเป็นปฐวีธาตุไอ้แสงสว่างขอเปลี่ยนเป็นปฐวีธาตุ ขึ้นหนึ่ง นะครับต้องมีกายประสาทดี นะสองต้องมีโผฏฐัพพารมณ์ นะสามต้องมีปฐวีธาตุสี่ต้องมีมนสิการมนสิการก็คือว่าปัญจทวารวชนะจิต ท่านทั้งหลายนั่งมาตั้งนานแล้ว นะ บางทีบางท่านก็ไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งจะไม่ปรากฏเลยเพราะว่าตั้งใจฟัง นั้นเมื่อตั้งใจฟังแล้วเนี่ยไอ้ปัญจทวารวชนะจิตมันจะเกิดที่โสตทวารกายทวารไม่เกิด นั้นเมื่อกายทวารไม่เกิดเนี่ยท่านทั้งหลายถ้าโผฏฐัพพารมณ์กำลังกระทบเท่าไหร่เท่าไหร่กายทวารวิถีจะไม่เกิดเลย จะไม่เกิดเลยเป็นความจริงอย่างนี้ นะครับเพราะว่าท่านทั้งหลายกำลังตั้งใจฟังก็มีแต่ไอ้โสตทวารวิถีกำลังเกิดอยู่ นะครับกำลังเกิดอยู่เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจะรู้จักกายต้องรู้ที่ตรงที่ถูกกระทบ ไม่ใช่รู้ไอ้รูปร่างกายทั้งหมดนะตามที่พระองค์ทรงแสดงว่ากายใดนะครับเป็น กายใดเป็นปสาทรูปอาศัยมหาปุตรูปสี่ในร่างกายนี้เป็นมหาปุตรูปกายที่ซึมซาบอยู่ในกรรมชรูปทั้งหมด นะครับ กรรมชรูปมีเท่าไหร่มี9กลับกายายตนะซึมซาบอยู่ทุกๆกลับ ไม่ว่าจะเป็นจักขุทัศกะโสตะคานะชิวหากายะอิทธิภาวะปุริสภาวะหทัยวัตถุชีวตรูปเนี่ยมีกายประสาทซึมซาบอยู่ทั้งร่างกาย ทั้งร่างกายเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายจะรู้จักกายต้องรู้ที่ลักษณะของมัน ลักษณะของมันก็คือว่าถูกโผฏฐัพพารมณ์มันกระทบ โผฏฐัพพารมณ์องค์ธรรมจำได้ไหม ได้แก่ปฐวีเตโชวาโยสามรูปนี้เป็นโผฏฐัพพารมณ์ นะครับปฐวีก็คือเย็นบ้างร้อนบ้าง อ่อนบ้างแข็งโทษเตโชก็คือเย็นบ้างร้อนบ้างปฐวีก็คืออ่อนบ้างแข็งบ้าง นะครับวายโยก็คือตึงไหว คือจะมากระทบเพราะฉะนั้นทางโผฏฐัพพายตนะนี่เป็นมหาภูตรูป กระทบเมื่อไหร่รู้สึกเมื่อนั้น ท่านทั้งหลายเวลานี้นั่งอยู่นะครับ รู้สึกทันทีอ่อนหรือแข็ง เย็นหรือร้อนรู้สึกทันทีรู้ได้ง่ายกว่า สามรูปนี้เพราะว่าเป็นมหาภูตรูปรู้ได้ง่ายกว่า ครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่รู้ได้ง่ายกว่าก็ให้รู้ไปก่อน นะครับโผฏฐัพพายตนะก็เป็นอารมณ์ที่หยาบที่สุดรู้ได้ง่ายที่สุดก็รู้ไปก่อนแล้วก็ในสภาวะรูป นะครับมีจักขุประสาทเป็นต้น ก็เป็นอุปาทายรูปรู้ยากกว่า นะเมื่อรู้จักรูปได้แล้วต่อไปจึงพิจารณานาม คือว่าถ้าพิจารณารูปจนกระทั่ง ชัดเจนแล้วก็ ขณะที่พิจารณารูปกิเลสทั้งหลายก็ไม่ประกอบกับจิตด้วยจิตก็มีความใสก็สามารถรู้จักนามได้ นี่คือวิธีปฏิบัตินะครับ ช่วงนี้ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับการเจริญวิปัสสนาต้องเจริญอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับในเมื่อเจริญไปแล้วตอนที่นามรูปปริเฉทญาณจะเกิดมันเกิดอย่างนี้นะครับ นะ ข้อความในวิสุทธิมรรคได้แสดงว่าพระโยคาวจรย่อมกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นไปในภูมิสามทั้งสิ้น คือธาตุ18อายตนะ12ขันธ์5แล้วแยกเป็นสองส่วนคือนามหนึ่งรูปหนึ่ง ดุจคนผ่าเง่าตาลแฝดด้วยขันธ์ฉะนั้น เง่าตาลแฝดนะครับมันเป็นแฝดมันติดกันสามารถผ่าออกไปสองส่วนได้ นามกับรูปนี้สามารถแยกขาดจากกันได้ บุคคลที่ได้นามรูปปริเฉทญาณนามรูปปริเฉทญาณแปลว่ามีปัญญาเห็นนามกับรูปเนี่ยแยกขาดจากกันได้ ก็คือไอ้ผ่าเง่าตาลแฝด เง่าตาลน่ะมันเป็นแฝดแต่สามารถแยกขาดจากกันได้ นะครับขันธ์ก็คือปัญญาน่ะสามารถที่จะแยกไอ้นามกับรูปนั่นน่ะออกจากกันได้ ตรงนี้ไม่ทราบมีอะไรสงสัยนะครับบุคคลที่ได้นามรูปปริเฉทญาณเขาจะเห็นอย่างนี้ครับ ต่อไป เธอย่อมถึงความตกลงใจว่า นอกจากเป็นเพียงนามรูปแล้ว สิ่งอื่นคือสัตว์ก็ดี บุคคลก็ดีเทพก็ดีพรหมก็ดีหามีไม่ นะคือทั้งหมด ในจักรวาลนี้ มันก็มีเพียงนามกับรูปเท่านั้นเองถ้า18อายตนะ12ขันธ์5มันก็เป็นเพียงนามกับรูปเท่านั้นเอง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พรหม นะครับ มีแต่นามกับรูปเท่านั้นเอง ต่อไปเขามีอุปมาก็อาจจะทำให้เราเห็นชัด ก็เรานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลแล้วคืออะไรกันแน่ นะครับจะว่าเป็นนามเป็นรูปได้ไง ต่อไปนะครับจริงอยู่ ตามในวชิราสูตร วชิราภิกษุณีได้กล่าวกับมารว่า ในกองสังขารนี้กองสังขารก็คือที่ทุกท่านนั่งอยู่นี่แหละคือกองสังขาร ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ เหมือนอย่างว่าเพราะประกอบด้วยส่วนต่างๆ เสียงว่ารถจึงมีฉันใด เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังมีอยู่ การสมมุติว่าสัตว์จึงมีฉันนั้นเหมือนกัน ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ นะ ก็คือกองสังขารทั้งหลายก็คือขันธ์ห้า หรืออายตนะ12หรือธาตุ18เท่านั้นเองในเมื่อขันธ์ห้าก็ดีอายตนะ12ก็ดีธาตุ18ก็ดีประกอบเข้า ก็เลย สมมุติว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองเหมือนกับรถนะครับเหมือนกับรถเนี่ยมีชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าก็เลยเห็นว่าเป็นรถ ต่อไป เมื่อชิ้นส่วนต่างๆมีเพลาล้อกรงและงอนเป็นต้น ตั้งอยู่เรียบร้อยโดยอาการอันหนึ่งแล้ว โวหารว่ารถ ก็มีขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อสำรวจดูชิ้นส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปโดยปรามัต ชื่อว่ารถ หามีไม่ นะชิ้นส่วนต่างๆของรถ นะครับรถก็คือว่าเอาล้อเอาเพลาเอาพวงมาลัยเอาตัวถัง ประกอบเข้า ก็เลยเรียกว่ารถ ทีนี้ถ้าถอดเอามาชิ้นส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนเอาล้อไปข้างหนึ่งเอาเพลาไปข้างหนึ่งเอาพวงมาลัยไปข้างหนึ่งเอาตัวถังไปข้างหนึ่งรถก็หายไป เหมือนกันครับพวกเรานี้นั่งอยู่เนี่ยเพราะว่ามีขันธ์ห้า ถ้าว่าเอารูปขันธ์แยกรูปขันธ์ออกแยกเวทนาขันธ์ออกสัญญาสังขารวิญญาณออกแล้วทีนี้คำว่าสัตว์คำว่าบุคคลก็หายไป มันก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18นี้มาประกอบเข้าเสียงสมมุติว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นต้นก็มีขึ้นเท่านั้นเอง นะครับฉันใด เมื่ออุปาทานขันธ์ห้ามีอยู่โวหารว่าสัตว์ว่าบุคคลก็มีขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อสำรวจดูทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปโดยปรามัตถ์ ชื่อว่าสัตว์อันเป็นวัตถุ แห่งการยึดถือว่า เราเป็นหรือว่าเป็นเราหามีไม่ นะขันธ์ห้านะถ้าแยกออกไปแล้วรูปไปส่วนหนึ่งเวทนาไปส่วนหนึ่งเป็นต้นแล้วเมื่อแยกออกไปแล้วว่าเป็นนามเป็นรูปอย่างนี้แล้วไม่มีครับสัตว์ก็ไม่มีนะยึดเอาส่วนไหนว่าเป็นเรา จะยึดเอา รูปขันธ์ว่าเป็น